น้ำเปล่าค่ะ โอ้โห น้ำเปล่าเนี่ยขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับทุกคนทุกชีวิตนะคะ และสำหรับคนที่ไตเริ่มจะเสื่อมระยะแรกๆนะ การดื่มน้ำให้เพียงพอเนี่ยนะคะ ก็กลับจะช่วยให้ไตเนี่ยฟื้นฟูนะคะ ค่าไตทำงานดีขึ้นได้ด้วย ถ้าคุณ ทานน้ำได้เพียงพอนะ เพราะว่าน้ำเนี่ยนะคะ น้ำเปล่าเนี่ยนะคะ จะเป็นตัวพาของเสีย ออกจากร่างกายของเราในรูปปัสสาวะนั่นเอง ถ้าเกิดคุณทานน้ำน้อยนะคะ ไตเนี่ยเขาเอาของเสียออกจากเลือดแล้วแหละ แต่เขาก็ไม่รู้จะเอาไปทิ้งที่ไหน เพราะว่าไม่ค่อยมีน้ำมาให้เขา เอาไปทิ้งที่ปัสสาวะนะคะ เพราะฉะนั้นคุณควรจะต้องดื่มน้ำให้มากพอ การดื่มน้ำเปล่าที่เพียงพอเนี่ยนะคะ โรคไตแต่ละระยะเนี่ยนะคะ พอระยะท้ายๆที่มีความเสี่ยงที่จะแบบบวมนะ น้ำท่วมปอดเนี่ยเขาก็จะต้องมีการปรับนะ เรื่องปริมาณการดื่มน้ำด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยการดื่มน้ำเนี่ยว่าพอไม่พอให้ดูสีปัสสาวะด้วยนะ เขาบอกว่าให้คุณหมั่นดูสีปัสสาวะของคุณด้วย ถ้าสีเข้ม แปลว่าคุณดื่มน้ำน้อยไปแล้ว ควรจะดื่มน้ำให้ปัสสาวะออกมาเนี่ยสีเหลืองอ่อนๆนะคะ สีเหลืองอ่อนๆเนี่ยอยากรับได้ ถ้าสีเข้มเหมือนน้ำชาเนี่ยถือว่าเอ๊ะคุณเริ่มจะดื่มน้ำน้อยไปแล้ว เราอาจจะเคยได้ยิน 6-8 แก้ว เราอาจจะเคยได้ยิน 2-2 ลิตรครึ่งอะไรแบบนี้นะคะ คุณก็ลองทานแล้วก็ลองดูสีปัสสาวะของคุณดูนะคะ